ขอกราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับแคนพรมอีกแล้วนะครับอยู่ในตัวอาฆาตนะครับผมยศ3ดอกนะวันนี้ มาวอลแคนนะครับปืนกลกันนะครับผมจะดูว่ายิงได้หรือเปล่านะครับ มาชมกันเลยครับ
ทำเออ่ะพี่ กลางโดนระเบิด
ได้พี่ได้
โดนระเบิด
ขึ้นเอาไม้ขึ้นเอาไม้พี่ วางให้นะ
กลางมี
Bomb has been planted. Headshot.
ตายแล้ว
Triple kill.
เดี๋ยวนี้ไป
ห้องไม้ตัว
เอลึกสไนพี่เอลึกสไน โอ้
โอ้โหเฮียเอ้ย
Headshot.
สวย
บอยไม่ค้าง
ทันดาโด
Double kill.
เดี๋ยวเล่นคิดเปิดให้
Headshot.
หลังเลย
Chain killer.
เก็บสี่
ฟุก จบไหม
ทำไหนเดี๋ยวเปิดให้
Okay, let's go.
เอปะ บีบีบีบ้าบีบ้าบีบ้า เองขึ้นแอลไปเลย พี่ไปยัง เฮ้ยเราคนเดียวพอ
อุ้ยอาร์คแชมป์ว่ะ
เชื่อมเจ็บพี่เชื่อมเจ็บ
Headshot.
สวย
ตายดิ
บีหมดบีหมดบีว่าบีเข้าได้บีเข้าได้
เชื่อมหนึ่งตัวนะพี่
มันออกไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนักหนาวะ
ไม่ใช่จะเอามาเกียนหรือเปล่า
Bomb has been planted.
ถือพก
ดูแอลให้พี่บอย
เอามาพี่เอามา
เอาขึ้นพี่เอาขึ้น
ให้เพื่อนอยู่ข้างล่างอ่ะเองดู
ปืนอะไรวะนะ
<coughs> เหมือนอัด
เห็ดบาร์
Mission
ได้เรื่อง
แรงดีพี่ไม่รู้ปืนอะไร
success. Okay, let's go.
บีบี
บีครับบีครับบีบี โอ้ยทำไม
อะไรอยู่เอพี่
ทำไมเจ็บแล้วพี่
โอ้โห
เอ้ยทำไมว้าป่ะ
อยู่มันห้องไม้ห้องไม้
เอา ไม่ว้าป่ะ โอ้โห
อะไรวะ
คนว้าป่ะ
ไอ้บอยมันวาร์ปเน็ตมันอุบาทไอ้บอย
ตัว <laughs> ดีแล้ว
Mission success. All right, let's move out.
ตัวทีพี่เน็ตกาก
เอ้ยติดทีมเหรอ
Red team. Okay, let's go.
ใครอยู่ L อ่ะ
บีโล
ผมยูเอลผมยูเอล
สวย
กลางอ่ะ
ดูอยู่พี่ดูอยู่
โอ้โหทำไมชื่อวาร์ปจังเอ็ด
ได้เอาพี่ได้เอาเข้า ได้เอาตัวหนึ่งนะ
มีสองตัว อ้าวมีตัว
ล่าสุดหลังเอลพี่
ตัวละครสมมุตินะครับผม นี่
Okay, let's go.
ตัวดูกลางเราไม่ต้องดัน
โอ้โหระเบิด
ระเบิด L นะพี่ L หนึ่งตัวพี่
โดดแล้วหนึ่งไปหลังเอ
L เจ็บหนึ่ง
เอเงียบนะบีหมดหรือเปล่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกำลังไปหาเมียนะ สองตัวแล้วนะ
ดูกลางอยู่
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
ไฮไลท์นะฮะท่านผู้ชม นี่
All right, let's move out.
Headshot.
เฉยเลย
โหอาฆาตเล่นคนเดียวเฮ้ย
Double kill. Triple kill.
โอ้ไม่ได้ดูไฮไลท์ท็อปอ่ะพี่รีบกดท็อป
Mission success.
อะไรพี่
พี่ว่าจะดูไฮไลท์เองไม่ได้ดู
Okay, let's go.
เพื่อนมันมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะ
เฮ้ยระเบิด
ถ้า ช่วยบอกผมหน่อยนะ
ระเบิดพี่ระเบิดแล้ว
ทำไมวาร์ปจังอะล็อกเก็ต
เน็ตผมกากพี่ ไอเวไม่ขึ้นนะไอเวไม่ขึ้นนะ
อุ้ย
กลางแตก
ไอ้เหี้ยยิงแฮกกูจากบ้านแตกเลย
เอาเจ็บเอาเจ็บพี่เอาเจ็บ
L จะขึ้น
Headshot. Chain headshot.
อ้อมเลยอ้อมเลย
เอาขึ้นพี่
Triple kill.
เหลือคลิปตัวเดียว
โอ้โห เจ็บไปสามเอาตรงได้ สวย
ไอ้เหี้ยนั่น ไอ้เหี้ยนั่นสับขาหลอกใหญ่เลยหัว
<laughs>
Okay, let's go.
ไม่เงียบว่ะ
เอาระเบิดอีกแล้วพี่
ยาว
ยังไม่ดันนะพี่ยังไม่ดัน
Headshot.
อุ้ยบนบ้านสองเจ็บหนักตัวหนึ่งตัวพอยต์ ซ้ายมาพี่ยศ
ระเบิดหน้าหัวเลย
ตัวพอยต์แบบตัวของไอ้ท็อปอะตัวผู้หญิงอะ
ยาวมี
ไปเลยขึ้นเลย
โอ้ยยาวโคตรเจ็บเลย
L พี่
L อยู่ใน L พี่ตัวหนึ่ง
L L พี่
L ตัวหนึ่งพี่
เข้าหมดแล้วมั้ง
ยาวสองยาวสอง
ยาว2 L 1ตัวนี้ไม่เจ็บพี่ สวย เอามัน สวยตัวเจ็บตาย ตัวไม่เจ็บโอเคสวย 5-0 เลยครับท่านผู้ชม
Blue team win.
เขาจะเล่นกับเราต่อไหม เอากดเลยครับ
จบก่อน
งานเร็วงานเร็ว อย่างนี้เลยดีพี่ชอบ
Okay, let's go.
หน้าเอพี่หน้าเอตัวนึงหน้าเอ
Headshot.
แตกในไอ้จุดวาง สวยแตก
วางให้ผมวาง
พี่เองพี่เอง
Bomb has been planted.
ห้องไม้
ดู
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้า
พี่โอ๊ตแกจะเอาหรือเปล่า
เฮ้ยกล่องสองโอ้กล่องสองกล่องสอง
พก
ที่ไม่โดน
Chain headshot.
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ได้ผมไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ได้พี่
Okay, let's go.
ผมยังไม่โดน
แล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่ไอในคิวแคมมันไม่ยิงวะ
ยิงโดน
ใช่ไหม
เฮ้ย ตัวละครเราด้วย
เมื่อกี้เหรอ อุ้ยเหี้ยยิงไม่โดน โอ้โห
เฮ้ย
เหลือจัดเมื่อกี้
โอ้โห กล่องบีที่วางอะ
ไปยิงหัวอย่างเดียวเลยพี่
โอ้อยู่บีเอสองตัวพี่เอสองตัว
A2
เอา
ไม่เอาเลย กอง
ระวังหลังเข้าไป
<laughs> สองตัว
เล่นเอไปถมเอถมเอ เอ็มมีคนเดียว
เกือบตาย
Mission fail. Okay, let's go.
ปาระเบิดไปที่วางให้ ผมดูเชื่อมให้ได้พี่
Headshot.
แตกแตกเข้า
ปาสโมกแล้ววางเลยพี่
ดูระวังนะ
อยู่ในหน้าพี่ในหน้า
Bomb has been planted.
เจอหน้าตัว โอ้ยิงโดนด้วย ไม่ตาย
ตายเลย
สวัสดีครับ
Double kill. Okay, let's go.
ผมไป3 ทุ่มเซเว่นยังเปิดอยู่เลยพี่
จริงเหรอ
ใช่
หรือว่าร้านค้าเอกชนวะ
ปาระเบิดไปที่วางแล้วพี่
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ที่เหลือ50
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วหน้าเออะ
เหลือ 51นะ
ผมเหลือ10
Headshot.
เดี๋ยวผมวางให้เดี๋ยวผมวางให้
Bomb has been planted.
เดี๋ยวนะ
โหควันเต็มห้อง
Chain headshot.
ห้องไม้เจ็บมาก
ไหนวะพี่โอ๊ตโดนไป3 เม็ด2 เม็ด
ไม่โดนเลย
โอ้ย
โดน
โอ้โห
Bomb exploded.
ขโมยเน็ตวัดเล่นมาวะ
Mission success.
ไวไฟวัด
All right, let's move out.
เอ
เอ็มครับ
User in your channel timed out.
โอ้ ยกลางตัว
บอยหลุด เรียบร้อย
Bomb has been planted.
โหโหเดินบ้าแบบ
เอ้า ห้องไม้
กลางตัวนะพี่
โอ้ บอย มาดูนะฮะสไปเดอร์แมนนะครับผมไม่ใช่
ซากซาก
The
<laughs>
เอ้ย
Flash The Flash
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
The Flash เอา
ยิงวินวอ
วินวอล์กก่อนไม่ใช่ The Flash อ่ะก็นึกว่าวอล์ก
โอ้ยตู้ ที่หลังประตูตายได้ไงวะ
โอ้นี่มึงออกคลิปด้วยนะเนี่ย
อันนี้เหลือหกไอ้เหี้ยเอ้ย
Bomb defused.
เขาเล่น WC เหรอ
อืม
Mission fail.
บีไป
Okay, let's go.
เฮ้ย
ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้
เอ้า
ห้องไม้นั่งอยู่โซฟา
เจ็บแล้วห้องมา เล่นคิดดีกว่า
คนตัวอ้วนอ่ะผู้ชายอะ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
Bomb has been planted.
เดี๋ยวแฟตกูมาละ อุ้ยมาอีกแล้ว
มาแล้วพี่แมน
Double kill.
สวย
อุ้ยเยโด
สวย ไงเดอะแฟตก็ยิงได้นะครับน้องๆ
เดี๋ยวแฟตมาว่ะ
Mission success. Okay, let's go.
บีบีเหมือนเดิมซ้ำ
Red team win.
โอ้มัวแต่กระโดดท่านผู้ชม <laughs> เขายิงกันหมดแล้ว โอ้ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม จากใจแคนพรมนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ